ไปเลย เริ่มเลย ไป ห่วย
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BNT Siripong ครับผม ช่องที่รวมสาระเกี่ยวกับงานหล่อเสาหล่อท่อนะครับผม วันนี้ครับจะพาทุกท่านนะครับ ไปส่งเสากันนะครับผม เสาที่เราจะไปส่งนะครับ มีจำนวน 3 ต้น ความยาว3เมตร50 ตอนนี้ก็เดี๋ยวไปเอารถขึ้นมาก่อนนะครับผมเสนีไม่อยู่ครับวันนี้เสนีลาพักครับ
Okay. Huh? A few minutes later.
เอาละครับผมวันนี้ก็จะพาทุกท่านนะครับ ไปส่งเสากันนะครับผม เสาที่ว่านี้นะครับก็คือเสาหน้า5ครับความยาว3เมตร50เหล็ก3หุนครับลูกค้าสั่ง3ต้นครับ
Wow.
เราจะไปส่งบ้านโนนสูงครับ บ้านที่ เราไปยกให้ครั้งก่อนนะครับผม
Okay.
เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ดูนะครับผม ตามไปดูได้นะครับผมวิธีการยกเสานะครับ ตอนนี้เสนีก็ไม่อยู่ครับผม ลาหยุดไปแล้ว
Nope.
ก็เลยต้องได้ไปคนเดียวครับ หรือไม่ก็จะชวนเท่าแก่ไปครับผม เท่าแก่ใหญ่ แต่ไม่รู้ว่าจะไปไหมโอเคครับ เอาเสาขึ้นก่อนนะครับผม โอเคครับเอาขึ้นเรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับเสา วันนี้นะครับผมเราเอาไปส่งแค่3ต้นครับ เสนีไม่อยู่ครับ ก็ต้องไปกับเท่าแก่ครับสงสัยเท่าแก่จะได้ไปครับ สงสัยจะได้พาคนป่วยไปขี่รถเล่นแล้วครับผมงานนี้ โอเคครับไปเลยครับผม ที่ทำอะไร ฮะ ไปโอเคครับไปกันเลยครับผม สรุปครับสรุปว่าเท่าแก่ไม่ไปครับเท่าแก่เตรียมตัวจะไปถางหญ้าครับถางหญ้าอยู่หลังบ้าน ก็คงจะต้องได้ไปส่งคนเดียวครับผม
Okay.
ก็ไม่ไกลไม่ไกลครับผมอยู่ห่างจากร้านประมาณสัก2 กิโลเมตรโอเคครับเดินทางครับผม ก็มาถึงแล้วครับผม หน้างานของเราลูกค้าจะมาต่อข้างหลังครับ3ต้นนี่ครับ ต่อจากตัวนี้ครับออกมาบริเวณกองอิฐนี่ครับ เดี๋ยวหาที่วางก่อนครับผม น่าจะวางไว้ตรงนี้นะ โอเคครับ ลูกค้าก็จะเอาไว้ข้างหลังครับผมตอนนี้ก็ ต้องทำการเดินรถเข้ามาครับผม มีหลายท่านครับสงสัยว่าทำไมถึงไม่ซื้อรถใหม่เลยรถเก่าแล้ว นี่แหละครับคือเหตุผลลูกค้าจะสั่งให้เราเอาไปลงตรงไหนเราก็ต้องไปให้ได้นะครับผม ดังนั้นรถของเราต้องพร้อมครับผมพร้อมที่จะลุยครับ ปะชาดะครับผมถ้าเป็นรถใหม่ครับคงไม่กล้าเข้ามาครับผมกระจกคงแตกไม้คงขูดสีครับผมดังนั้นครับใช้รถเก่าๆแบบนี้ครับดีครับจะไม่เสียดายสีครับผม ครับลูกค้าก็จะเอามาต่อข้างหลังบ้านครับผมความยาว3 เมตร 50ก็วางอย่าให้ใกล้ผังครับผมช่างเขาจะตีผังออกมาขุดหลุมเสาครับผมเดี๋ยวมันจะเกะกะเดี๋ยวเอาวางไว้ขอบๆครับผม
เบิ่งให้ในเด้อใช่เด้อ อย่าไปเหยียบกันนะ
เดินหน้าลงไปไว้รอให้หน้าผมหมดก่อน เดินหน้าลงไปรถดูข้างไป
เดินหน้า
เดินหน้ามาเป็น
Okay.
ไปเลย ไปเลย ไป ห่วย บ่เนี่ย
โอเคครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ทุลักทุเลออกไปเลยครับก็จะเหยียบอันนี้เขาครับนี่ เหยียบไป ตัวที่ตั้ง กระจกนะครับ ก็เลยค่อยๆออกได้ไปกลับรถใหม่ครับเมื่อกี้นี้ เกือบหาที่กลับไม่ได้ครับ
Nope.
โอเคครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม สำหรับอันนี้ครับ เสา3ต้นหน้า5ความยาว3.50 เมตร ขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมช่อง BNT Siripong ครับผม ไว้มีโอกาสหน้าเราจะไปที่ไหนนะครับก็ขอฝากกด ติดตามไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ